สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้นะครับผมก็พาเพื่อนๆมาชมรังชันโรงสักหนึ่งรังนะครับนี่นะครับ รังนี้เป็นรังที่ นางพญานะครับน่าจะไม่อยู่แล้วนะครับอาจจะตายไปแล้วหรือยังไงไม่แน่ใจนะครับผม ก็ดูจากสภาพรังนะครับที่ทราบว่านางพญาไม่น่าอยู่ก็คือว่าดูเซลล์ไข่นะครับถูก เป็นแบบนี้หมดแล้วนะครับ ไม่มีลักษณะเป็นแบบ เซลล์ไข่ที่มีตัวอ่อนอยู่ข้างในแล้วนะครับผม ก็แต่ยังมีตัวชันโรงอยู่บ้างนะครับ ด้านนี้ก็เหมือนกันนะครับก็เป็น เซลล์ไข่นะครับที่ไม่มีตัวอ่อนชันโรงอยู่เลยนะครับผมแล้วก็ไม่มีไข่นางพญาด้วยนะครับ แต่ในรังเนี่ยจะยังมีตัวชันโรงอยู่บ้างนะครับผมว่า น่าจะอยู่สักประมาณ50ตัวน่าจะได้ 30-50 ตัวนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทำการ ย้ายนะครับเอาไข่ชันโรงจากรังที่บอกนะครับว่า ได้ชันโรงเข้าไปโจมตีแล้วเขาน่าจะได้ยึดรังไปแล้วนะครับผมก็เสียดายไข่นางพญานะครับ2ฟองนะครับ รวมถึง แต่ตัว ไข่ที่เป็นชันโรงงานผมคงไม่ได้ย้ายมาด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดย้ายมาเนี่ย เข้าใจว่าตอนนี้เขาน่าจะจำกลิ่นได้แล้วนะครับเดี๋ยวจะอาศัยว่า เราจะไปเอาไข่จากอีกรังหนึ่งนะครับมาดีกว่านะครับไข่ชันโรงงานนะครับเหตุผลที่ว่าน่าจำกลิ่นได้ก็เพราะว่า เขาเริ่มไปตอมไข่แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆไปดูด้วยกันเลยนะครับผม เอาแล้วนะครับรังนี้ก็เป็นรังที่บอกนะครับที่ว่าผมจะเอา ตัวไข่นางพญาไปนะครับที่อยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับ2ฟองนะครับเพราะว่ารังเนี้ยมีนางพญาที่ย้ายมาแล้วนะครับรังนี้เป็นรังที่ถูกโจมตีแล้วก็โดยยึดครองโดยนางพญา ที่มาจาก แยกตามธรรมชาตินะครับส่วนไข่กองเนี่ยถ้าเพื่อนๆดูนะครับก็คงเอาไปไม่ได้แล้วเพราะว่าเห็นไหมครับตัวชันโรงเขาตอมแบบเยอะมากนะครับเอาไปก็ ต้องติดตัวเข้าไปด้วยนะครับก็อาจจะทำให้เรา เสียชันโรงงานไปนะครับ เขาก็คงไปไล่กัดกับรังใหม่นะครับผม แล้วก็รังนี้ก็จะทำให้จำนวนตัวไม่พอนะครับเพราะรังนี้เราไม่ได้ใส่ไข่เข้าไปเลยนะครับ เพราะว่ารังนี้เป็นรังแยกตามธรรมชาตินะครับผม เอาแล้วนะครับ ผมก็จะเลือกแผงไข่จากรังนี้นะครับไม่รู้เพื่อนๆจะมองเห็นไหมครับเพราะว่า ปากก่อนค่อนข้างจะเป็นฝ้าเยอะนะครับเนี่ยนะครับ เห็นไหมเอ่ย เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับผม เอาแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็ทำการเอาไข่มาใส่ไว้แล้วนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆ มีฝุ่นนิดนึงนะครับ ไข่ชันโรงงานจะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีไข่นางพญาที่ย้ายมาเมื่อสักครู่นี้2ฟองนะครับ เดี๋ยวจะวงให้ดูนะครับ ตรงหน้าด้านบนเพื่อนๆน่าจะเห็นอยู่แล้วนะครับ ด้านบน ส่วนด้านล่างเนี่ยมันจะดูบี้ๆนิดนึงนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ ไม่กระทบกระเทือนมากนะครับ เห็นนะครับ ตอนนี้เป็นภาพรวมของรังนี้นะครับ ดูว่าจะรอดไหมนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ อยากจะลองซ่อมแซมรังชันโรงดูนะครับ ถ้าเกิดเลี้ยงอยู่แล้วเกิดตัวนางพญาหายไปไข่จำนวนน้อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ จำนวนตัวเหลือน้อยนะครับ ไข่เหลือน้อยแล้วไม่มีนางพญาแล้วนะครับ ก็ใช้วิธีการย้ายไข่แก่มาอย่างเดียวนะครับ ผมจะย้ายไข่แก่มาอย่างเดียว ไข่อ่อนเวลาย้ายเนี่ยโอกาสติดนางพญามาด้วยมีโอกาสสูงนะครับ ก็โอกาสความเสียหายสูงนะครับ ก็โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวเราพอกันก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ยังไงก็เพื่อนๆรอติดตามชมนะครับ ว่าผลจะเป็นยังไงนะครับผม ยังไงก็อย่าลืมนะครับ ถ้าจะ มั่นใจว่าไม่พลาดนะครับ กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งนะครับ ก็เดี๋ยวมาอัปเดตกันนะครับ ว่าเป็นยังไงก็จะได้ไม่พลาดกันนะครับ ว่า เดี๋ยวจะลืมไปนะครับ เพราะถ้าเกิดไม่กดไว้ก็เดี๋ยวจะลืมได้นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ